เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
18:13 น.ศบค.มีมติปรับระยะเวลาการกักตัวของผู้ที่เดินทางเข้าประเทศจาก 7 วันหรือ 10 วันเป็น 14 วันทุกประเภท พร้อมให้สบส.พิจารณาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการยกระดับมาตรการคุมโควิดขณะมั่นใจฉีดวัคซีนประชาชนเสร็จภายในสิ้นปีนี้ 18:22 น. 0191 รับแจ้งและส่งต่อผู้ป่วยโควิด -19 แล้ว 23 ราย ขณะตำรวจนครบาลติดเชื้อสะสม 211 นาย 18:30 น.ภูมิธรรมวอนผู้เกี่ยวข้องพิจารณาคืนสิทธิการประกันตัวของผู้ถูกกล่าวหาในคดีความทางการเมือง 18:45 น.ณัฐชาสส.ก้าวไกลเผยชาวประมงระยองต้องการเรียกร้องกรรมาธิการเป็นตัวกลางเชิญภาคเอกชนหาข้อสรุปปัญหาการถมทะเลเฟส 3 เพื่อทำท่าเรือรองรับโครงการ EEC ล่าสุด 18:51 น.จังหวัดสระแก้วพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 14 ราย สะสม 320 ราย ผลจากหยุดสงกรานต์เริ่มมีผู้ติดเชื้อนำเข้ามาจากต่างจังหวัดมากขึ้น
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup